สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเรารอ เรารอสมาชิกพูดคุยกันสักหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ อยากที่จะเป็น วันปฐมฤกษ์นะในการ ได้ คุยกันสบายๆ สไตล์ผอ.หนุ่มครับ ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ประมาณว่าขอเป็นปฐมฤกษ์ดีเดย์ นะครับ ที่ อยากจะ เป็น ช่องทางหนึ่งนะครับ ในการที่ ได้มา พูดคุยกันนะครับ ได้มาพูดคุยกันใน หลายๆเรื่องนะครับ ก็ โอเคนะครับ <coughs> ทักทายกันได้นะครับ เรา เป็น ประมาณว่า Open Chat นะครับ สามารถพูดคุยกันได้ กับ การคุยกันสบายๆนะครับ มี มีบางสิ่งบางอย่างที่บางทีใน ในช่องนะฮะ ในเพจ ที่เป็นเพจสาธารณะนะ ก็อาจจะไม่ได้พูดได้คุยกัน เต็มที่นะครับ แต่ว่า สำหรับในเพจนี้นะครับ ในเพจนี้ เป็นเพจที่ ผมทำไว้สำหรับ การพูดคุยหรือว่าการระบาย บางสิ่งบางอย่างที่เราอยากที่ที่จะ ได้พูดได้ตะโกนหรือว่าได้ ได้ ได้แสดงมันออกมาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่า ได้ ได้ทำช่องนะฮะ ได้ทำเพจนะครับ ที่ชื่อว่าคุยกับพ่อหนุ่มนะครับ ก็ จริงๆแล้วผมจะต้องออนไลน์ทุ่มหนึ่งแต่ว่า เอ๊ะ อยากที่จะออนไลน์ ดูก่อนนะครับว่า มันพอที่จะ ภาพได้ไหมเสียงได้ไหมนะครับ เดี๋ยว ต่อต่อไปนะครับในวันพุธนะครับก็ ก็จะมา ออนไลน์กันทุกวันพุธนะครับทุกวันพุธ ผมก็คิดว่า สักประมาณสัก ทุ่มหนึ่งนะครับคิดว่าทุ่มหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเวลาเป็นทุ่มหนึ่งนะครับมาพูดคุยกัน นะครับตรงนี้ ก็ หลายท่านที่กดติดตามนะครับในเพจ คุยกับผอ.หนุ่มนะครับก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยว เพจนี้จะเป็นเพจที่เรามาพูดคุยกันนะครับในพูดคุยกัน ก็มีเรื่อง ที่ผมได้โพสต์ไปในเพจผอ.หนุ่มครับนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่น่าจะพูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้ที่จะลอง มา มาคุยกันดูนะครับนะ อย่าง กรณีนะครับกรณี คิดเห็นอย่างไรนะครับที่กกสเปลี่ยนการย้าย ผู้บริหารมา มาเป็นต้องอยู่ในโรงเรียนเนี่ย นั้นเนี่ยนะฮะยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ก็คืออย่างนี้นะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันก็เคยเป็นเกณฑ์เดิมก็คือต้องเป็นผู้บริหารเนี่ย ยี่สิบสี่เดือนนะครับตอนนี้ตอนหลังมาเนี่ยก็มาเปลี่ยนเป็น สิบสอง สิบสองเดือนหรือว่าหนึ่งปีนะ สาเหตุที่เปลี่ยนนะครับสาเหตุที่เปลี่ยนเพราะว่า ในช่วงนั้นเนี่ยมี ลูกท่านหลานเธอ บางท่านที่ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรล่ะ มีคนที่ นะครับจะต้องขึ้นไป โรงเรียนใหญ่ ในหลายๆท่านเนี่ย แต่ว่า รอไม่ได้ถึงสองปีก็เลย ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนเกณฑ์ให้มาเหลือหนึ่ง หนึ่งปีหรือว่าสิบสองเดือนเพื่อให้กับ เพื่อให้เปิดทางให้กับ คนบางคนนะครับผู้บริหารบางท่านได้ ได้เลื่อนไวขึ้นนะครับได้เลื่อนได้ได้ไม่ใช่เลื่อนดิได้ได้ย้ายไวขึ้นนะครับไปโรงเรียนที่มัน ใหญ่ขึ้นนะครับไปโรงเรียนที่เขา วาง วางวางวางหมากวางเกมไว้ที่อยากจะไปนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาทีนี้ก็กลับมาเป็น อันเดิมอยู่แล้วก็คือ ต้องอยู่ในโรงเรียนนั้นโรงเรียนนั้นยี่สิบสี่เดือน นะครับก็ ก็อย่างนี้แหละนะครับมันก็เป็นธรรมดาที่ อะไรล่ะมันก็เป็นธรรมดาที่ ที่ข้างบนเนี่ยเขาเขาเขาอยากจะทำอะไรเขาก็สามารถที่จะทำได้เนาะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ สามารถที่จะ วางระเบียบวางหลักเกณฑ์วางกฎเกณฑ์ได้นะครับ อันนี้ยังไงก็ อย่าไปซีเรียสนะครับอยู่ที่ไหนมัน สบายใจเราก็พัฒนาได้นะครับจะอยู่กี่เดือนกี่ปีถ้า เราอยู่แล้วไม่สบายใจเราก็ นะครับ เราก็ต้องทำใจนะครับเราก็ต้องทำใจแล้วก็ต้องเอ่อ คิดซะว่า นะครับ คิดซะว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราอดทนได้นะเมื่อเราไปที่อื่นเราก็จะสบายอย่างเงี้ยนะฮะคือผมมองดูว่าบางครั้งบางทีเนี่ย ก็เข้าใจอยู่นะ ว่าบางทีบางท่านก็อยู่โรงเรียนเล็กๆนะโรงเรียนเล็กก็อยากที่จะไปพัฒนาโรงเรียนที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ อยากที่จะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง อยากที่จะย้ายกลับบ้านบ้าง อยากจะย้ายไปใกล้กว่านี้บ้างบางบางท่านก็ บ้านอยู่ไกลจากที่ โรงเรียนที่เราบริหารอยู่ ก็อยากที่จะ ย้ายไปใกล้ๆนะครับ เพราะนั้นก็ ในเมื่อเขาออกเกณฑ์ มาว่า ยี่สิบสี่ เดือนเราก็ต้องทำตามที่เขา ตั้งระเบียบกฎเกณฑ์ไว้นะครับเพราะว่าเราก็ เป็นแค่ผู้น้อยเนาะนะครับเป็นแค่ผู้น้อยที่ก็ต้องปฏิบัติตามนั้นนะครับ ท่านใดบางทีอาจจะเพิ่งบรรจุใหม่ๆหรือเพิ่งอยู่ย้ายมาโรงเรียนนี้ใหม่ๆอาจจะเจอปัญหา อาจจะเจอ แรงเสียดทาน อาจจะอยู่แล้วไม่มีความสุข ก็อยากจะไปไวกว่านี้อยากจะย้าย ให้ไวกว่านี้ นะครับหรือมีโอกาสที่อยากจะขึ้นไปโรงเรียนที่มันใหญ่กว่านี้ ก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้ถ้ายังไม่ถึงถ้ายังไม่ถึงยี่สิบสี่เดือนนะครับก็สองปีนะประมาณสองปีเขาก็นับตามปี ตามปีที่เราบรรจุนะ นับตามปีที่เราบรรจุแต่ว่ามันก็ต้องถึงรอบในการเขียนย้ายด้วยนะนะครับเขียนรอบในการเขียนย้ายด้วย เพราะนั้นก็ เป็นอะไรที่เราต้อง พยายามปรับตัวให้ ให้ทันนะครับให้ทันกับ สิ่งที่บางทีมันก็ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเป็นผู้บริหารที่ ผู้บริหารที่บริหารอยู่บนความเปลี่ยนแปลงนะครับผู้บริหารที่อยู่ อยู่บนความเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลง ได้ตลอดเวลานะครับอันนั้นก็ ก็ เข้าใจนะครับนะคราวนี้ มาดูอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีหนึ่งคือกรณีนี้เนี่ยนะครับผม ผมขึ้นเพจไว้ว่าเพจผอ.หนุ่มครับเป็นเพจที่ให้ความรู้สำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตคืออย่างนี้ครับมันเนื่องจากสาเหตุว่า ในรอบที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการติวสอบผู้บริหารที่ ตำแหน่งที่มันยัง ไม่ครบนะในบางเขตในบาง จังหวัดนะครับนะฮะ ก็ ก็คงจะได้ยินข่าวอยู่บ้างนะท่านใดอาจจะได้ยินข่าวก็คือ มีการเด้งผอ.ที่จังหวัดเลยนะครับไปเข้ากระทรวงนะครับเพราะนั้นพอท่านนั้นก็เป็นติวเตอร์นะครับเป็นติวด้วยนะเป็นติวเตอร์ด้วย เอ่อ ก็ เขาก็มี ประกาศเนาะมีประกาศมี การ ให้ คำสั่งว่าจะต้องไม่มีการติวจะต้องไม่มีการ อะไรล่ะ เตรียมตัวสอบอะไรพวกนี้นะครับ ก็แต่ก็นะก็ติวเตอร์บางท่านก็อาจจะ คิดว่า ก็คงไม่เป็นไรมั้งนะครับแต่ผมเองก็ นะผมเองก็ ก็คิดว่าต่อไปเนี่ยในเพจเนี้ยนะครับในเพจเนี้ย ก็คงจะต้อง ไม่ประกาศว่ามีการติว นะครับ ถ้าท่านใดจะติวก็ คงต้องหาวิธีการติดต่อกันเอาเองนะครับติดต่อกันเอาเอง เพราะว่าต่อไปก็คงจะเป็นเพจที่ให้ความรู้จริงๆนะครับให้ความรู้จริงๆ แล้วก็ อาจจะ มีการจำหน่ายหนังสือหนังสือก็คง หนังสือก็คงจะไม่ผิดอะไรมั้งเพราะว่า เราไม่ได้ติวเพียงแต่ว่าเราทำหนังสือ หนังสือเพื่อ เพื่อให้ข้อมูลให้ ให้ข้อมูลให้ ให้มีการเตรียมสอบหนังสือไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะครับไม่น่าจะเป็นอะไร นะครับเพราะว่าการเขียนหนังสือการทำหนังสือเนี่ย ใครๆก็ทำได้นะครับ แต่ว่าการติวเนี่ย คำสั่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่า ห้ามทำหนังสือแต่ว่า ห้ามให้ติวห้ามให้อะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นหนังสือก็อาจจะ มีทำหนังสือออกมาบ้างนะครับหนังสือเตรียมตัวสอบนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คงต้องปรับไปตาม นะฮะตามวิถีชีวิต <laughs> ตาม ข้างบนที่จะแล้วแต่ที่จะว่ายังไงนะครับบางทีก็อาจจะ ไม่อยากให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบกันอีกคนติวอีกคนไม่ได้ติวอะไรอย่างนี้มั้งนะครับ แล้วก็แต่เขาก็ไม่ได้มองอีกมุมนึงว่าจริงๆการติวเนี่ยมันก็เป็นการให้ความรู้ให้ข้อมูลในการไปปฏิบัติงานใช่ไหมครับในการไปปฏิบัติงานเพราะฉะนั้น ก็ถือว่ามีประโยชน์นะอันนี้ในในมุมมองของผมว่ามันมีประโยชน์แต่ถ้าในมุมมองของข้างบนก็อาจจะมองว่ามันเป็นการ ได้เปรียบเสียเปรียบกันระหว่างคนที่ ติวกับคนที่ไม่ได้ติวอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีคำสั่งไม่ให้ติวก็ก็ ก็ทำให้ ผู้ที่เป็นติวเตอร์ นะครับก็อาจจะ มีเรื่องนี้เข้ามานะครับก็ ถูกเด้งไปกระทรวงก็ไม่รู้ว่า ชะตาตาชะตากรรมจะเป็นยังไงต่อไปนะครับชะตากรรมจะเป็นยังไงต่อไปก็ ผมเองก็ต้องปรับตัวนะครับปรับตัวนะครับก็คงต้อง เอ่อ ไม่ไม่ไม่มีการติวนะไม่มีการติวแต่ว่า แต่ว่าก็ขอให้ท่านที่คิดว่าอยากที่จะเลื่อนตำแหน่งไปมากกว่านี้ก็ลองติดตามข่าวสารนะครับจากทางทีมงานหรือทางแอดมินดีกว่านะครับโอเคนะฮะ ผมก็อธิบายได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้มันก็จะมีเรื่องของการ ปรับเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ เงินอุดหนุนรายหัวอันนี้ก็ก็โอเคก็ดีนะครับก็ทำให้ จำนวนเงินที่จะมาบริหารโรงเรียนเนี่ย ก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่ ผมก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ยิ่งอยากได้สิบนะ <laughs> อยากได้มากกว่านี้อยากได้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะดีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินอุดหนุนเดิมอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าเพิ่มมา แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เท่านี้ก็คือเท่านี้ก็ยังดีกว่าไม่ให้นะยังดีกว่าไม่เพิ่มนะครับก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้การ บริหารของเรานั้นอาจจะ ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ในการที่จะจัดสรรงบประมาณในการที่จะ จัดการเรียนการสอนให้กับเด็กๆนะครับให้กับนักเรียนในโรงเรียนของเรานะครับ ก็ก็ดีครับเนาะนะครับประมาณนี้นะฮะ เอ่ออ่ะโอเคก็มาดูประเด็นนี้นะครับ ปลัด กระทรวงศึกษาธิการนะครับก็รณรงค์ให้ รณรงค์ให้ปลูกข้าวตอกดอกไม้ดอกรักดอกมะเขือก็สดๆใหม่ๆเนาะดอกเข็มนะครับก็ ปลูกดอกไม้ดอกรักดอกมะเขือดอกเข็มในโรงเรียนคือจริงๆแล้ว ประเด็นก็คือปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ต้องการรณรงค์รณรงค์ตรงนี้เพราะว่า ต้องการจะเอาประเพณีไหว้ครูเนี่ย นะครับ เข้าสู่การเป็นวัฒนธรรมนะครับ ให้กับยูเนสโกเนี่ยได้รับรองเป็นวัฒนธรรมนะวัฒนธรรมที่ จับต้องไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แต่ว่ามันมันเหมือนเหมือนเหมือน อะไรนะเหมือนสงกรานต์อะไรเงี้ยเนาะนะครับ เหมือนสงกรานต์เนี่ยที่ที่ได้ขึ้นทะเบียนของยูเนสโกไปแล้วอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกันก็คือก็ เหมือนกับว่าจะผลักดัน การไหว้ครูเนี่ยเป็นวัฒนธรรม ของประเทศไทยนะครับวัฒนธรรมที่ ที่จับต้องไม่ได้นะครับที่จับต้องไม่ได้ ก็จะคล้ายๆกับสงกรานต์อย่างอย่างที่บอกนะฮะเขาก็เลยประมาณว่ารณรงค์ให้ โรงเรียนเนี่ยปลูกข้าวตอกดอกไม้ดอกรักดอกมะเขือดอกเข็ม เพื่อที่จะเอาไปทำ พานไหว้ครูนะครับจะได้ไม่ต้องให้เด็กเนี่ย ไปหาดอกไม้เหล่านี้ ข้างนอกหรือไปซื้อไปหามาก็ ปลูกในโรงเรียนเพื่อจะได้นำมาทำไหว้ครูสรุปก็คือ จะต้องมีการไหว้ครูโดยการรณรงค์ให้ใช้ดอกไม้ พวกนี้นะครับในการมา มาทำนะครับซึ่งมันก็มีความหมาย ในของแต่ละสิ่งที่ เอามาทำในพานไหว้ครูนะครับ ซึ่งเราก็รู้ๆอยู่ว่าความหมายแต่ละอย่างมันคืออะไรแต่ว่า ในช่วง ที่ผ่านมานะครับ เรื่องของการทำพานเนี่ยมันก็มีอะไรความคิดสร้างสรรค์เข้ามาเนาะมันก็มีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์กันมานู่นนี่นั่น นะครับหลายๆอย่างก็ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่จริงๆแล้วก็อยากที่ที่จะให้คงเอกลักษณ์ หรือว่า เขาเรียกว่าอัตลักษณ์สัญลักษณ์ของพานไหว้ครูว่าจะต้องมีเรื่องของข้าวตอกเรื่องของดอกไม้เรื่องของดอกรักดอกมะเขือดอกเข็มเอาไว้นะครับถึงแม้ความคิดสร้างสรรค์นั้น มันจะไป แบบไหนก็แล้วแต่แต่ก็อยากที่จะให้มีสิ่งเหล่านี้อยู่ในพานนะครับดอกไม้หรือว่าข้าวตอกดอกไม้พวกนี้อยู่ในพานไหว้ครูนะครับเพราะว่ามันมีความหมายมาแต่ดั้งแต่เดิมนะครับ ซึ่งเขาก็อยากที่จะเอาตรงนี้ไปเป็น วัฒนธรรมเพื่อเสนอยูเนสโกนะครับรองรับนะตรงนี้นะครับก็โอเคครับ ต่อไปผมก็จะโพสต์ในเพจ นะครับเพจผอ.หนุ่มครับนะครับโพสต์ในนี้ เรื่องอะไรแล้วก็ มันมีประเด็นอะไรก็จะโพสต์ไปในนี้แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใน วันพุธ ถัดๆไปนะครับในวันพุธถัดไปถัดๆไปนะครับว่า ว่ามีอะไรที่เราพูดคุยใครใครมีอะไรจะถามหรือมีอะไรที่จะ พูดคุยกันก็สามารถพูดพูดคุยกันได้ตรงนี้นะครับก็ เอาเป็นว่าเป็นอีกเพจหนึ่งอีกเป็นช่องทางหนึ่งที่เรามารวมตัวกันมาคุยกัน นะสบายๆสไตล์พ่อหนุ่มครับนะครับวันนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรนะครับก็ขออนุญาตเปิด ปฐมฤกษ์นะครับเปิดปฐมฤกษ์ในการ พูดคุยกัน กับพ่อหนุ่มในวันที่หนึ่งพฤษภาคมซึ่งเป็นวันพุธต่อไปเราจะเจอกันทุกวันพุธนะครับขอเวลาสักประมาณสักหนึ่งทุ่มนะสักหนึ่งทุ่ม นะครับ สักหนึ่งทุ่มเพราะว่าเป็นวันวันพุธเป็นวันพุธกลางสัปดาห์นะครับก็ได้มาพูดคุยกันเนาะในตรงนี้นะครับก็โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวตรงนี้วิดีโอก็จะมี ดูย้อนหลังได้นะครับก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันพูดคุยกันวันนี้มีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ